คลุกวงในอินไซด์ข่าว
ครับ
ทีนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่กำลังฮือฮาอยู่ตอนนี้ นั่นก็คือเรื่องที่ทางคุณทักษิณได้รับการแต่งตั้งจากนายกรัฐมนตรีอันวาร์อิบราฮิมของมาเลเซีย
มาเลเซียครับ
ให้เป็นประมาณว่าที่ปรึกษาอย่างไม่เป็นทางการ แม่มาเลเซียนี่น่าจะมีเนตินะฮะ เอ่อ ที่สามารถที่จะ
ก็
<laughs>
<laughs>
ผมไม่ได้พูดนะ
อืม
คุณนพรัตน์พูดนะ <laughs> เออ เพราะของไทยเราเนี่ยก็มีเดิมเนี่ยมีที่ปรึกษานายก เดี๋ยวนี้มีที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเนี่ย กำเนิดมาจากนี่แหละ
อืม
เนติบริกรของเรานี่แหละนะครับ ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี
อืม
ปัจจุบันนี้ใช้กันเกร่อมากเลยสำหรับ อ่า ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีประเทศไทย ตั้งแต่ตั้งมาสมัยของคุณเศรษฐามาเนี่ยนะครับ แต่นี่ปรากฏว่ามาเลเซียแม่มาฟอร์มใหม่ฮะ บอกว่าแต่งตั้งคุณทักษิณชินวัตรเป็นที่ปรึกษาอย่างไม่เป็นทางการ โอ้ ต้องอาจจะมีคำแนะนำจากนักกฎหมายจากประเทศไทยหรือเปล่า
อืม ต้อง
เอาล่ะ แต่นี้ประเด็นก็คือว่า
จะบอก
ประเด็นก็คือว่ามีรายงานข่าวว่านะครับ คุณทักษิณเนี่ยก็จะไปพบกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย อยู่ที่ เอ่อ ลังกาวี จะไปพบกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียที่ลังกาวี ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม วันนี้ก็ ยี่สิบสาม แล้ว อีก สาม วัน ตอนแรกผมได้ยินข่าวนี้นี่ผมก็
ครับ
หึ เหรอ ผมมีสองคำถามทันทีเลย คำถามที่หนึ่งก็คือ ลังกาวีอีกแล้วเหรอ พี่ชาติจำได้ใช่ไหม
อืม
ลังกาวีคราวก่อนนี่คือ คือ คือที่มาของดีลลับอ่ะ ที่เขาอ้างว่าดีลลังกาวีอ่ะ
ครับ ที่บอกว่าเป็นซุปเปอร์ดีล
ดีลลังกาวี เออ ซุปเปอร์ดีลที่คุณทักษิณจะเดินทางกลับมาเมืองไทยมาเป็นอะไรต่อมีอะไร เขาอ้างว่ามีดีลลังกาวี ตอนนั้นน่ะ
ครับ
ผมก็เลยเอ๊ะ
อืม
ลังกาวีอีกแล้วเหรอ อ้าว ข้อสอง ก็คือ ฮะ มีข่าวคุณทักษิณจะไปพบกับท่านนายกอันวาอิบราฮิมที่ลังกาวี ลังกาวีนี่มาเลเซียนี่ ทีนี้ถ้าคุณทักษิณเดินทางไปมาเลเซียได้เหรอ
อืม
เพราะขนาดจะไปดูไบคราวก่อน
ไม่เขาพ้นโทษแล้ว
ก็ อ๋อเหรอฮะ
ตอนนี้เขาพ้นแล้วครับ พ้นหนึ่งปีแล้ว พ้นตั้งแต่เดือนสิงหาคมอะ เดือนสิงหา
เป็นเรื่องหนึ่งหนึ่งสองหรือเปล่า คราวก่อนเนี่ยที่ ที่ไม่ได้ไปเพราะว่าคดีหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ ตอน ตอนนั้น ตอนนั้นเขายังไอ้นี่นี่ครับ ตอนนั้นเขายัง ยังไงพักโทษอยู่นะ
อ๋อเป็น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 น่าจะเป็นคนละคดีแล้วหรือเปล่าเพราะว่าที่คุณทักษิณเนี่ยไปดูเหมือนว่าที่ไปขออนุญาตศาลแล้วศาลไม่อนุญาตเนี่ยในคดีหนึ่งหนึ่งสองที่อัยการฟ้อง
เป็นคดีที่ประกันตัวมาไงครับ
อืม
ประกันจากคดีหนึ่งหนึ่งสองมา
ครับ อ่า
อ๋อใช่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 น่า
ครับ
อะฮะ
จะใช่
อืมอืม
ปะ ประกัน หนึ่งหนึ่งสอง แล้วเงื่อนไขประกัน ก็คือต้องวางพาสปอร์ต
ก็คือห้าม
ไปไว้ที่ศาลแล้วก็
ถูกแล้วครับถูกแล้วครับ
จะออกเดินทางไปต่างประเทศต้องได้รับอนุญาต
อืม
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไปดูไบต้องขอ แล้วขอก็คือขอเสียงดังด้วย ศาลก็ได้พิจารณาแล้ว ศาลก็เสียงดังบอกไม่ให้ไปนะครับ
อืม
เอ่อ ทีนี้ก็เลย เอ๊ จะใช่หรือเปล่า อ๋อ วันนี้มาถึงบางอ้อครับ
ครับ
เพราะว่าคุณทักษิณให้สัมภาษณ์อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่วันนี้นะครับ บอกว่าที่จะไปพบกับท่านนายกมาเลเซียเนี่ยนะครับ
อืม
บอกว่ากำลังรอการยืนยัน แต่เป็นการพบกันในฝั่งไทยนะ ไม่ได้ข้ามไป นี่คุณทักษิณพูดเอง
อ๋อ
อาๆ
อ๋อ
ๆแสดงว่า
ครับครับ อืม
โอเค
เออ แสดงว่ามัน แหม ตำแหน่งมันเคลื่อนมานิดหน่อย บอกว่าจะไปลังกาวี ตำแหน่งมันอยู่ในประเทศไทยนี่เองนะครับ
ครับ
อา อ้าว ไหน ๆพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะครับ
อืม
เพราะว่านายกมาเลย์ตั้งคุณทักษิณเนี่ยประมาณว่าเป็นที่ปรึกษาอย่างไม่เป็นทางการ เพื่อที่จะประสานเรื่องอาเซียนใช่ไหม บอกคุณอาเซียน คุณทักษิณอินเตอร์ นักข่าวก็เลยถือโอกาส
ครับ
อืม
ถามว่าในระดับอาเซียนเนี่ยนะฮะ ได้เตรียมความพร้อมเรื่องอะไรที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับนายกมาเลย์ คุณทักษิณก็ตอบว่าก็คงคิดเรื่องยุทธศาสตร์ร่วมกันของอาเซียน
อืมอืม
เพราะระยะหลังอาเซียนมักจะพูดว่า มักจะพูดของใครของมัน ไม่มียุทธศาสตร์ของอาเซียน
ครับ
ซึ่งอาเซียนควรจะรวมพลังกัน
อืม
เพราะเรามีประชากร เจ็ดร้อย ล้านคน ถ้าเรารวมกันให้แข็งแรง
ครับ
มันก็จะเหมือนประเทศใหญ่ ๆ เหมือนกัน จะทำให้มีการต่อรองทางการค้าได้ ช่วงนี้สงครามทางการค้าก็หนักขึ้นทุกวัน ๆ นักข่าวก็เลยถามอีก เป็นผลดีกับประเทศไทยด้วยใช่ไหม คุณทักษิณตอบว่าแน่นอนครับ ประเทศไทยเป็นประเทศหลัก เป็นเศรษฐกิจหลัก เป็นอันดับสองของอาเซียนอยู่แล้ว นี่
ก็ผมดูแล้วมันก็เป็นการสร้างเครดิตให้คุณทักษิณนั่นนะเออ
อืม
เออเดี๋ยวคือใจเนี่ยไอ้เรื่องปัญหาอะไรเขาคงจะเออเรื่องแก้ไขปัญหาที่คุณทักษิณพูดมามันก็คงคงทำไม่ได้หรอกนะฮะเพราะอาเซียนนี่เขาไม่ได้เหมือนเอ่อยูโรที่เขาตกลงร่วมกันอะไรกันมาแล้วก็มีมาตรการเอ่อที่จะหารือนะฮะแล้วก็รับข้อตกลงอะไรกันไปอย่างเป็นทางการแต่อาเซียนเนี่ยเอ่อมันก็สไตล์แบบเอ่อ ตัวใครตัวมันนะ นะครับมีประชาคมก็ก็แค่นั้นนะ นะฮะ แต่มันคนที่ได้มากที่สุดคือคุณทักษิณนะมันก็จะสะท้อนว่า เอาในเมื่อมาเลเซียที่เขาเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจดีกว่าเรานะ นะฮะเขายังยกย่องแล้วยกย่องคุณทักษิณว่าเป็นรัฐบุรุษด้วยนะ
อืมอืม
เขา
อืม
เออเขาไม่ได้เขาไม่ได้เรียกคุณทักษิณธรรมดานะเขายกย่อง
ครับ
ให้ถึงเป็นรัฐบุรุษของประเทศไทยเลย นะครับ แต่ขณะเดียวกันกระแสการที่มัน เอ่อทางการเมืองของมาเลเซียเขาออกมาต่อต้านตั้งแต่มหาเท เอ่อจนถึง ฝ่ายค้านอะไรอื่นเนี่ยเขาก็ออกมา จับคุณทักษิณอย่างรุนแรงเหมือนกัน นะแต่นั่นก็เสียงก็เบานะ เอ่อมันก็เลยเป็นที่มาของการตั้งให้คุณทักษิณเป็นที่ปรึกษา อะไรนะฮะที่เขาใช้คำ อย่างไม่เป็นทางการหรืออะไรนะฮะ
คือคือเป็นประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเพราะว่าปีหน้าเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยมาเลเซียเขาจะเป็น
ครับ
ประธานประธานอาเซียน อ่าเป็นประธานอาเซียน
ฮะ ไม่เป็น
ครับ
เป็นที่ปรึกษาอย่างยังอย่างไม่เป็นทางการใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับเขาใช้คำนั้นแต่ว่าก็คือเขาแต่งตั้งในฐานะให้คำปรึกษาในช่วงที่ปีหน้าเนี่ยเอ่อมาเลเซียเขาจะเป็นประธานอาเซียน
ครับ ครับ ครับ
ครับอืมอืม
อืมครับใช่ครับอ๋อนี่นี่ก็คือยังไม่ได้รับตำแหน่ง ยังไม่ได้รับตำแหน่งก็คือยังตั้งจริงๆไม่ได้ ถูกไหมฮะ
ครับ อืมก็เลยใช้คำว่าอย่างไม่เป็นทางการ
อืม ไม่เป็นทาง อืม
ครับอืมอืม
อืมเพราะว่าเป็น เป็นที่ปรึกษาประธาน
ครับ
ประชาคมอาเซียน นะฮะ อืม ผมว่าคุณทักษิณได้เครดิตมากนะครับ
ครับ
คือเพื่อนทำให้กันนะนะเพราะว่าคุณอันวาคุณทักษิณเนี่ยก็เกิดขึ้นมาพร้อมๆกัน แล้วก็มีชะตาชีวิตคล้ายๆกันก็คือ ต้องคดีติดคุก แต่คุณอันวาติดจริงนาน นะเป็นเวลา น่าจะเกือบเกือบสิบปีนะ ใช่ไหมครับคุณพัชระครับ
อืม ของเรา
นะฮะ
ใครครับ
ก็ติดหนัก ครับ
อืมน่าน่าจะเกือบสิบปีเพราะเป็นคดีรุนแรงครับคดีเกี่ยวกับการกระทำผิดทางเพศ
ทางเพศ
นะ
ทางเพศครับ
ทางการเมือง นะฮะครับ จน
อืม
จากแก่จนถึงไปจากหนุ่มจนถึงแก่เลยนะ นะ
อืมอืม
กว่าที่จะออกมาแล้วก็ กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศมาเลเซียได้เนี่ยก็ใช้เวลานานมากตอนนั้นเป็นดาวรุ่งนะครับเป็นดาวรุ่งมากอายุยังแค่สี่สิบเศษๆเนี่ย พอๆคุณทักษิณใน ในตอนนั้น ในตอนที่คุณทักษิณก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีปีสี่สี่
อืม
ดูที่คุณทักษิณยังติดใจอยู่นะฮะ
ครับ
ยังติดใจที่จะต้อง เอ่อแก้แค้นนะฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ก็คือจะต้อง เอ่อทำให้ บรรดานักร้องทั้งหลายเนี่ยนะ ได้ เอ่อโดนสวนกลับบ้าง โดนคุณทักษิณสวนกลับบ้าง นะฮะเพราะว่าพูดหลายครั้ง ส่วนพรรคการเมืองเนี่ยมันเรียบร้อยไปแล้วพรรคการเมืองเพียงแต่ว่า เอ่อถึงเวลาที่ จะ เอ่อเอาจริงเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะเพราะมันมีขั้นตอนอยู่นะครับขั้นตอนก็คือเอ่อดูดสสออกมาแล้วค่อยปรับครม.แล้วก็ เอ่อปรับครม.ก็ไม่มีคนเดิมที่ เคยเป็นรัฐมนตรีออกไปเท่านั้นเองเพราะอ้างเหตุ ที่สส เอ่อจำนวน ไม่เหมือนเดิมแล้วใช่ไหมฮะ ก็อ้างได้กระทรวงใหญ่ก็ไม่ได้จำนวนก็ต้องลดลงด้วยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาเขาน่าจะเดินแผนแบบนี้นะแต่ สำหรับนักร้องเนี่ยนะครับ เอ่อนักร้องเนี่ยผมดูแล้วคุณทักษิณต้องมีข้อมูลที่จะโยนออกมาแฉ นะ โยนออกมาให้สังคมได้รู้ว่า อ่าแต่ละคนนะฮะนักร้องปากกล้านะปากเร็ว <laughs> ปากแจ๋วอะไรต่างๆแต่ละคนเนี่ย นะครับ เอ่อมีเบื้องหลังยังไง ซึ่งเราก็อยากรู้นะ ซึ่งเราก็อยากรู้เพราะว่า เราก็ควรจะรู้ร่องรอยของพวกนี้นะฮะเพราะหนึ่งไม่ทำมาหากินอะไร นะคอยจ้องหยิบประเด็นสังคมประเด็นการเมืองมาร้องเรียนอย่างเดียว นะ เอ่อแล้วทำไมคนเหล่านี้ ถึงได้อยู่ได้ ไม่ได้อยู่ได้เฉยๆไม่ได้อยู่ได้แบบเปล่าๆนะ เอ่ออยู่อย่าง อยู่ดีมีสุขด้วย ดูอย่างคุณทักษิณพูดในครั้งนี้ก็คือแอบไปซื้อที่ดินแถวชายทะเลอย่างเงี้ย นะ เออนี่ไม่ใช่ธรรมดาคนที่ซื้อที่ดินแถวชายทะเลริมแม่น้ำเนี่ย ในประเทศไทยนะไม่ใช่ว่าเฉพาะประเทศไทยทั่วโลกเนี่ยต้องเป็นคนมีเงินอยู่แล้วใช่ไหมฮะ อ่าแล้ว แล้วเขาเป็นใครนะฮะซื้อเท่าไหร่ เหล่านี้เนี่ยผมว่าคุณทักษิณมีข้อมูล แล้วคุณทักษิณนี่ข้อมูลก็ค่อนข้างแม่นยำนะ นะฮะคนทักษิณเนี่ยค่อนข้างแม่นยำนะครับเพราะว่า
น่าจะน่าจะกรองมาในระดับที่จนมาถึงมือนี่เนี่ย
เขามีหน่วย อ่า
ใช่แจ๋วแน่นอนชัดแจ๋วแล้วล่ะนะครับจนกระทั่งก่อนจะพูดเนี่ย
ใช่ครับ ใช่
กรอง กรองมาแล้วครับ กรองมาแล้วแหละ <chuckles>
ครับ ครับครับเพราะถ้าถ้าเขาเขาไม่แน่ใจเขาก็จะไม่พูด นี่พูดก็แพรมๆมาเรื่อยๆแพรมๆมาเรื่อยๆ
อา
ก็เป็นเรื่องที่ดีผมว่าคือเราจะได้ไม่หลงทางไง
อา
ว่าคนคนนี้ทำ ด้วย จิตใจ เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองจริงหรือไม่หรือทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน นะ เราก็จะได้รู้นะว่าการร้องเรียนตรงนี้เนี่ยมัน บริสุทธิ์นะซื่อตรงขนาดไหน หรือทำเพื่อรับจ้างมานะ เอ่อเราก็จะได้รู้ว่าคนพวกนี้เนี่ยเป็นอย่างไรอย่างเช่นคนที่โดนน่ะนะที่ผ่านมาเมื่อกลางปีที่ผ่านมานะครับ เอ่อเราก็จะได้เห็นอ๋อ เขาก็ไม่ใช่ธรรมดานะเอ่อไม่ทำมาหากินอะไรจริงๆวันๆมีแต่ร้องร้องเรียน ทุกเรื่องทุกประเด็น นะวันหนึ่งสองสามเรื่องก็มี อ๋อที่แท้เขาทำอย่างนี้นี่เองใช่ไหมฮะ เอ่อ แล้วก็ คนอื่นก็เช่นเดียวกันมันมีสไตล์มันกลายเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งไง ในสังคมไทยที่ดูแล้วเนี่ย มีความสำคัญมากเป็นกลไกอันหนึ่งที่เขาจะใช้งานกัน นะครับไม่ว่าฝ่ายไหนก็จะใช้ก่อนเปิด เปิดเรื่องก่อนนะฮะแล้วก็ หน่วยงานรัฐเนี่ยถ้าพบเห็นเหตุการณ์เองไม่สามารถที่จะหยิบมาทำสำนวนมาทำการสอบสวน นะหาเอาผิดกับคนที่กระทำผิดทุจริตประพฤติมิชอบได้ ก็ต้อง ให้ประชาชนเนี่ย ร้องเข้าไปนะฮะ เป็นการเปิดหัวก่อนนะครับ อพอเปิดหัวเสร็จกลไกของรัฐก็จะทำงานได้ นะนี่มันเป็นความจำเป็นที่ต้องมีคนเหล่านี้อยู่นะแต่พอ เอ่อนานไปนานไปเนี่ยมันก็ถูก แปลงไปเป็นอาชีพนะครับเป็นอาชีพที่อยู่ได้จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ อยู่แบบอดอยากปากแห้งนะ ฝ่ายค้านยังมีนักการเมืองยังเป็นฝ่ายค้านยังมีเวลาอดอยากปากแห้งใช่ไหมในเวลาที่เป็นฝ่ายค้านแต่นักร้องเนี่ยโอ้โห ร้องเสร็จเนี่ยเขาก็ต้องอุ้มมากินที่ภัตตาคารละ นะแล้วก็จ่ายเงินจ่ายทองเงินตรงนั้น นะครับอย่างกรณีนักร้องชื่อดังคนหนึ่งเนี่ย เอ่อ เขาจะพามาที่ภัตตาคาร แถว อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นะไปร้องสักสิบโมง สิบเอ็ดโมงเสร็จเดินทางมาที่ ห้องอาหารแบบนี้อันนี้นะฮะ ที่เป็นที่นิยมในช่วงอาหารกลางวันของคน ที่ทำงานเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ นะอยู่แถบนั้น ก็จะมานั่งกินมาจ่ายเงินกันที่นั่นนะครับ แล้วก็จ่ายกันตอนนั้นก็ร้องครั้งละให้ค่าตัวครั้งละสองหมื่นบาท นะแต่พอนักร้องคนนี้เนี่ยได้ไปเรื่อยๆแล้วก็เห็นเขา เรียกตบทรัพย์กันเยอะๆนะฮะ ก็เลยเอาตัวเข้าไปเอี่ยวด้วยนะสองหมื่นบาทก็เอา แล้วก็ห่อเหี่ยวด้วยนะครับ จนเกิดกรณีเอ่อเปิดโปงขึ้นมานะฮะ เอ่อจนนักร้องคนนี้ก็ตกกลายเป็น เอ่อผู้ต้องหาในคดีตบทรัพย์ไป นะครับ ก็ไม่ใช่เพราะเขาคนเดียวนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มีแต่เขาคนเดียว เอ่อผมก็ว่ามีหลายแก๊งนะแต่วิธีการก็จะต่างกันนะครับ บางคนก็ทำเป็น ขึงขังเงียบขรึมนะฮะแต่ซ่อนคนเข้าไป เอ่อหาที่บ้านนะฮะ เอ่อไม่ไม่ออกมาประเจิดประเจ้อกับ เอ่อสังคมหรือ ร้านอาหารอะไรข้างนอกก็จะต้อนคนเข้าบ้านนะ ภายในบ้าน <coughs> ก็ต้องมี สุราปลาปิ้งอะไรแล้วก็ มีการจ่ายเงินจ่ายทองอะไรกัน นะครับ ก็เป็นอาชีพที่มันต้องตรวจสอบอะผมว่านะ คือสังคมต้องตรวจสอบเพราะเขาไม่ใช่เป็นเจ้าที่ของรัฐหรือเป็นข้าราชการ นะ ก็ถ้าจะ มีการเปิดโปงออกมาผมว่าก็จะดีมากนะดีต่อสังคมส่วนรวม นะ
นี่ถือเป็นครั้งที่สองที่คุณทักษิณได้พูดถึงในลักษณะว่าจะมีการเช็คบิล
มีแน่เลยผมว่ามันสองครั้งแล้ว
ฮะ เป็นครั้งที่สองแล้วครับที่มีการพูดถึงในลักษณะจะเช็คบิล ครั้งที่แล้วเนี่ยก็คือ เอ่อ ได้ส่งสัญญาณในครั้งที่แล้วโดยบอกว่า เอ่อ ผมไม่ได้พูดนะ แต่ว่าหน่วยงานทั้งหลาย ปปง.สรรพากรจะไปตรวจ ก็ไปตรวจ พวกเมียสามลูกห้า พวกส่งลูกไปเรียนเมืองนอกได้ ไม่ได้ทำงานทำการ
เออ
นั่นคือครั้งที่แล้ว
เออ
นั่นคือครั้งที่แล้ว เป็นครั้งที่หนึ่งที่พูดถึงว่า
เออ
ถึงแม้จะบอกว่า
ที่หัวหิน
อ่าผมไม่ได้พูดนะ แต่เหมือนกับส่งสัญญาณน่ะ นี่ผมไม่ได้ส่งสัญญาณ แต่มันคือการส่งสัญญาณไง
อืมอืม
แล้วในภายหลังก็ปรากฏว่ามี เอ่อ คนส่งเสียงมาว่า อ้าว มีคนมาตรวจตามที่คุณทักษิณส่งสัญญาณจริงๆด้วยนะฮะ เออ
อืม
อ่านั่นครั้งที่หนึ่ง
อืม
อ่า ครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สอง ที่พูดตรงๆ
ครับ
ครั้งนี้พูดตรงมาก ที่บอกว่า ผมทวนอีกทีนะฮะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง
อืม
ว่าคุณทักษิณพูดอะไรที่พูดถึงเรื่องว่าจะ จะเช็คบิลเนี่ย <coughs> ก็คือ ถามถึงเรื่องคนที่ไปร้องเรื่องชั้นสิบสี่ คุณทักษิณก็อธิบายว่า โอ้ เป็นพวกขาประจำ พวกขาประจำนี่ เดี๋ยวว่างๆผมจะขอชวนขาประจำมากินเหล้ามาคุยกัน ขาประจำจะได้เลิกเป็นขาประจำสักทีนึง จะได้เข้าใจมากกว่านี้
<chuckles>
นะฮะ อันนี้คือพวกขาประจำ นักข่าวถามที่เช็คลิสต์ไว้ขาประจำมีกี่คน มีสิบกว่าคนหน้าเก่าๆ เห็นเห็นกันอยู่ แล้ว เอ่อ เป็นพวกที่ไป ปปช.วันก่อนใช่ไหม คุณทักษิณบอกว่ามีจำนวนหนึ่งนะ แต่ใครจะไปยื่นอะไรก็ยื่นไป อันนี้หมายถึงเรื่องนักร้องละ ใครจะไปยื่นถ้าผิดก็ก็คอยตั้งรับนะ ยื่นมาเลยนะ ไม่มีปัญหา แต่ผมไม่ได้ขู่นะ ว่าหนามยอกเอาหนามบ่ง นี่ ผมไม่ได้ขู่นะ หนามยอกเอาหนามบ่ง นะ นี่ก็คือพูดชัดๆแล้วว่าเอาคืน เช็คบิล และที่บอกว่าจะไล่เช็คบิลนี่มันจะกลับไปสู่วังวนเดิมเปล่า
อืม
คุณทักษิณก็บอกโอ้สื่อมวลชนยังทำข่าวยังเหนื่อย ยังทำงานแทบตาย แต่คนพวกนี้ทำอะไรอ่ะ ร้องอย่างเดียว นี่แปลว่าพุ่งเป้าไปหานักร้องเลย คือร้องอย่างเดียว อาชีพไม่มี ไม่มีเสียภาษี นี่พูดสองครั้งแล้วไม่มีเสียภาษีนี่ บางคนไปซื้อที่ดินริมทะเลก็มี นี่นี่นี่ที่คุณนพรัตน์บอก ซื้อที่ดินริมทะเล เดี๋ยวนี้ที่ดินริมทะเลนี่ ที่ภูเก็ตเท่าไหร่ พี่ชาติที่ภูเก็ตริมทะเลนี่ไร่ละสองร้อยล้านนี่ยังมีนะ ไร่ละนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เขาขายกันเป็นตารางวาแล้วครับพี่หมู ตารางวาละเป็นล้านแล้ว
ต่อไปนับตารางนิ้วขาย
ครับ
<laughs>
อืม
นี่ถือเป็นการพูดเรียกว่าเช็คบิลครั้งที่สอง นี่ไม่นับก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้นยังไม่เคยพูดว่าเช็คบิล เพราะก่อนหน้านั้นนี่ก็พูดแค่ว่า เอ้ย พวกนักร้องนี่มัน อืม คนมันอยู่ส่วนคน
วุ่นวาย
หมาอยู่ส่วนหมา อ่า ก่อนหน้านั้นพูดแค่นั้น
อืม
ไม่ได้พูดถึงเรื่องเช็คบิล แต่สองครั้งหลังนี้พูดถึงเรื่องการเช็คบิลนักร้องแล้วนะครับ
ครับ
นี่นะฮะ
อืม
แสดงว่าเอาจริงใช่ไหมฮะคุณนพรัตน์ คุณทักษิณเอาจริงนะ
ผมเท่าที่ผมฟังมานะว่าคุณทักษิณเนี่ยถ้าแค้นใครเนี่ยไม่ได้แก้เนี่ยไม่ใช่คุณทักษิณนะนะ
อืม
อืม
คือที่ผ่านมาเนี่ยคุณทักษิณนี่ก็เจ็บปวดนะกับพวกบรรดานักร้องบางคนก็เคยอยู่กับเขาแล้วก็ออกมานะก็กลับมาร้องเขาไอ้นี่น่าจะเจ็บมากนะฮะคุณทักษิณน่าจะเจ็บแค้นมากนะครับ
อืม
ก็หลายคนน่ะไม่ใช่บางคนน่ะหลายคนแต่บางคนก็ร้องแล้วก็หาตังค์ไปด้วยอย่างเงี้ยนะฮะเอ่อส่วนคนที่ร้องเอ่ออย่างมีระบบอย่างเอาจริงเอาจังนะแล้วก็ไม่มีเบื้องหลังอะไรเนี่ยผมว่าก็คงจะต้องยอมรับกันได้เพราะคนเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีข้อมูลหลักฐานประกอบกันไปเป็นปึกๆนะฮะไม่ไม่ได้เขียนใบเดียวนะเอาคัดลอกประเด็นจากข่าวมาแล้วก็เอ่อสอบว่าจะมีการทุจริตขอให้มีการตรวจสอบตามนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้ซึ่งตอนหลังมาศาลรัฐธรรมนูญก็เบื่อเหมือนกันนะ <laughs> กับการร้องเรียนแบบนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่าพฤติกรรมที่อ้างมามันจะไกลจากการที่จะเอ่อเป็นความผิดนะตามที่กล่าวหามา <laughs> ผมผมผมดูนะศาลรัฐธรรมนูญนี่ก็ ก็ดูน่าจะให้ความสนใจในประเด็นเรื่องที่นักร้องเนี่ย พวกฉาบฉวยทั้งหลายนะเอ่อที่คัดเอาประเด็นข่าวมาท่อนสองท่อนแล้วก็ให้เขาตรวจสอบเนี่ยนะฮะศาลรัฐธรรมนูญจะตีตกหมดนะ นี่ก็เป็นเป็นลักษณะอย่างนี้ไอ้ไอ้พวกนักร้องเหล่านี้เนี่ยผมดูแล้วเนี่ย นะพวกที่เอาเร็วเขาว่านะเอาเอาแสงเอาเร็วแล้วก็เอาผลประโยชน์เนี่ย ก็ น่าจะถูกเช็คบิล หลายรายนะครับ
ครับ
คลุกวงในอินไซด์ข่าว